Top 5 สล็อตค่าย PG รวมทั้งหมด 5 เกมที่เปอร์เซ็นต์การชนะมากที่สุดใน PG เล่นยังไงก็รวย เล่นยังไงก็แตก บอกเลยว่ามีทั้งหมด 5 เกมภายในคลิป รีบเล่นภายในเดือนนี้เท่านั้น อันดับที่ 5 พบกับเกมหนูทองนะครับผมหรือ Fortune Mouse นั่นเอง แอดจัดว่าให้เป็นอันดับ 5 เนื่องจากว่า scatter หรือ Y เนี่ยค่อนข้างเข้าดีเข้ารัวนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยแตกหนักเหมือนกับเกมอื่นๆทั่วไปนะครับ สำหรับเกมหนูนี่แบบ คนมีทุนน้อยก็เล่นได้นะครับ ทุนมากก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือปั่น 50 บาทนะครับ อยู่ในคลิป มา โอ้โห 50 บาทนะครับ ตอนที่แอดเล่นได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ อุ้ยเดี๋ยวไม่หยุดอีก bet 50จะเกินไปแล้ว เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์การเข้ามันได้ตั้ง 5,000 เลยนะซึ่งมัน 10 เท่า100 เท่าเลยนะ โอ้โห แอดเลยจัดว่าเกมหนูเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกดีนะครับสำหรับท่านที่แบบมีทุนน้อยก็เล่นได้นะครับผม อ่ะเอาอีกรอบแล้ว เอาอีกรอบนะครับ รอบนี้ bet ไปที่ 300 นะครับผม bet ไปที่ 300 ให้ดูเลยว่าเนี่ยสำหรับคนที่มีทุนมากหน่อย ถ้ามันเข้าก็จะ ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม 15,000นะครับ สุดยอดไปเลยไหมครับ กับอันดับที่ 5 กับหนูทองนะครับผม แล้วไปดูเกมกันต่อไปเลย ว่าอันดับ 4 จะเป็นยังไงนะครับผม อันดับที่ 4 ใช้เซนวินนะครับผม หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG เนี่ยนะครับ แอดจะแนะนำว่าเกมนี้นะ เวลามันเข้า scatter นะครับ มันจะให้ขั้นต่ำเลยที่คูณ 20 นะครับ กับหมุนฟรีอีก 8 รอบ คนที่มีทุนน้อยถ้าเข้า scatter เข้าไปนะครับ มีแต่ได้นะครับผมบอกเลยว่า เล่นยังไงก็ได้ เล่นยังไงก็แตกนะครับผมดูดิ แอดไม่ได้โม้นะครับ เริ่มมาก็คูณ 20 อีก 8 รอบเลย และถ้าเข้า scatter ใน scatter นะครับคูณไปเลยนะครับเป็น 16 รอบนะครับ โอ้โห ดูนี่ bet 100ได้ตั้ง10,000นะ ตอนที่แอดเล่นนะ บอกว่า เอ้ย เกมนี้ มันแตกหนักกว่าเกมหนูนะเนี่ย เริ่มมาก็ให้คูณ 20 เลย ให้อันดับ 4 ดีกว่านะครับผม แอดมีสูตรนะครับว่าปั้นยังไงนะครับ 100 ไป 40,000 50,000 นะครับ คลิป อยู่ที่ในช่อง แอดบูม Channel นะครับ ทั้ง V1 และ V2 เลยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้มาที่ 37,000 แล้วนะครับ เกมอาแปะนี้แบบ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ แนะนำเลยนะครับผม ใช่เซนวินของค่าย PG นะครับ โอ้โหเหลือตั้ง 5 รอบนะครับ กับเงิน 45,000 น่ะ ทำไมจะไม่อยากได้กันเนี่ย ตอนที่ผมปั่นน่ะ ยังตกใจเลยนะครับ มาหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอันดับกันต่อไปกันเลย ว่าจะน่าสนใจยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อันดับที่ 3 แล้วนะครับผมกับ Teaser of AC Tech นะครับขุมทรัพย์แห่ง H Tech นะครับผมกับสาวถ้ำนั่นเองของ PG เกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่แอดชื่นชอบมากที่สุดอีกเกมหนึ่งเพราะว่าแอดเคยปั้น100ไป45,000ด้วยเกมนี้เลยครับ พร้อมกับสูตรนะครับเพราะว่าเกมนี้นี่มันเข้ารัว scatter มันเข้าง่ายมากนะรางวัลนอกรางวัลในนี้ก็แบบ perfect อ่ะเนี่ยตอนนี้แอดเข้า scatter นะครับอยู่ที่4รอบนะครับผม มาเงินรางวัลคูณ8 50คูณ10คูณเรื่อยๆนะครับอาจจะ ไม่ได้เปิดคูณเท่ากับเกมมาแปะนะแต่ว่าถ้าเรื่องการคูณเรื่อยๆนี่มันให้เรื่อยๆเลยนะ โอ้ เท่าไหร่วะเนี่ยรางวัลก้อนโต 19,000โอ้โหดูดิ bet แค่100นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับเกม Teaser of Aztec นะครับผม ใครที่ไม่เคยเล่นก็รีบไปจัดกันตอนนี้เลยนะครับผมโอ้โห น่าเล่นมากๆไปดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่2นะครับ กับพี่วัวนะครับผม Fortune Ox บอกเลยว่าอันดับที่2นี้คือทำไมถึงให้อันดับ2มากกว่าอันดับหนูนะครับไอ้หนูนะครับแบบยังไม่ได้โดดเท่าพี่วัวในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนนี้นะครับผม ไอ้วัวนี่มันโดดบ่อยมากจนแอแบบ พึงพอใจมากอ่ะคือรางวัลมันได้เยอะด้วย ปั้นจากทุนน้อยทุนมากมันก็ได้เยอะนะครับ เนี่ย bet ที่โดดเลย 1,000 นะครับผม มันโดดดีจริงๆนะต่อให้เรา bet มากเท่าไหร่มันก็โดดให้นะครับผม ช่วงนี้วัวนี้เป็นลูกรักของแอดบูมเลยก็ว่าได้นะครับผม ท่านใดที่สนใจเล่นเกม Fortune Ox ก็ไปเล่นได้ที่ PG นะครับหรือว่ายังไม่มีเว็บก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เนี่ยรางวัลนอก 5,000 ครับ ไม่ได้โม้นะ คือถ้ามันได้มันได้มากจริงๆเว้ย bet 1,000นี่แบบไม่ขาดทุนเอาโหดูดิรางวัลนอกตั้ง 10,000 นะครับ เรียบร้อยครับ 20,000 มาไปดูคลิปต่อไปกันเลย อันดับที่1นะครับผมกับ Secret of Cleopatra นะครับ พูดชื่อนี้แล้วแบบ เป็นระดับที่ทำเงินได้มากที่สุดภายในเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมอ่ะเล่นมีการเล่นพนันกันหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้เปิดคูณมาเหมือนกับใครๆเขานะครับแต่รับรองว่า scatter และรางวัลนี้ได้มากกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับ เปิดมาก็เข้าไว้นะครับผม เข้าสัญลักษณ์ตาได้ 2,000 นะครับผม bet แค่50นะทำไมผมถึงจัดมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามีทั้งรางวัลไวแล้วก็ scatter นะครับที่มาแบบรวดเร็วทันใจ มีสูตรการเล่นนะครับนี่เห็นไหม มันได้เรื่อยๆเลยครับไม่ได้แตกทีเดียวนะมันแตกเรื่อยๆเลยนะเนี่ยโอ้ดูดิยังไม่จบ6รอบเลยอ่ะคือ ได้มาจนแบบอันนี้แค่ไม้เดียวนะครับอันนี้คือ scatter ไม้เดียวนะ โหได้มาอีก 1,500 ครับ1รอบต่อกี่บาทวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยรอบละ 5,000 เกินไปไหมวะ คูณ49นะครับบอกแล้วคูณ52มันคูณเยอะกว่าเกมอื่นนะครับเกมคิวพัตตานะครับคูณมากกว่าอาแปะคูณมากกว่าวัวกว่าหนูนะครับ โอ้โหคูณ60 70แล้วเงินกับ 26,000 มาไหวต้องเขาได้รอบนี้ โอ้โห คูณ82 21,000ไอ้เหี้ยเอาอีกรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เฮ้ย โอ้โหรางวัลรวมที่ 41,000นะครับ